สูบน้ำเข้าสาครับผม เกือบชั่วโมงแล้ว <laughs> เอาน้ำออกจากสระเอาน้ำเข้าสระ ครับ ว่าสิปลูกบัวครับ เรียกสูบน้ำใส่ ตามเจตจำนงของ แม่บ้าน ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสามันน้ำลดยังน้อย ครับเสียงน้ำไหลครับ โอ้มีความสุขขนาดเลย ได้ยินเสียงน้ำ โอ้น้ำเรือไหลอยู่ครับ โอเคเลย สูบได้หมดมือ ครับน้ำไหลมีความสุข ยินเสียงน้ำ ครับ อ่าโอเคครับผม ครับนี่สูบได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละครับได้ซ้ำนี้เลย <laughs> พอมันหน่อยครับ พอนิ้วเครื่อง โอเคครับผมขอบคุณครับ อันนี้หกโมงแรงแล้วครับ ถึงนั้นก็จะกลับบ้านแล้วครับโอเคครับผม บรรยากาศน้ำแรงครับโอเคครับขอบคุณครับ